จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องสัญลักษณ์ Green Industry บนสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนา ทางเว็บไซต์ Anti Fake News Center Thailand ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ ว่าตามที่มีการแชร์ข้อมูลในสื่อต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องสัญลักษณ์ Green Industry บนสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาอิสลาม ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลัง พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีการโพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์ระบุว่าอย่าซื้อสลากล็อตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์คำว่า Green Industry อยู่บนสลาก เพราะเป็นสัญลักษณ์ของมุสลิม ถ้าอุดหนุนซื้อมาเท่ากับว่าท่านได้ช่วยผู้ทำลายชาติศาสนาโดยตรงนั้น ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและชี้แจงว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ จี ไอ หรือ Green Industry ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ออกโดยกระทรวงอุตสาหกรรม โดยโรงพิมพ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการตรวจประเมินตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงอุตสาหกรรม จนกระทั่งได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่สาม หรือระบบสีเขียวเลขที่ จี ไอ สาม ขีด ศูนย์แปดสองศูนย์ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแสดงถึงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ มีการติดตามประเมินผล และทบทวนประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลัง ติดตามได้ที่เว็บไซต์ จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สรุปคือสัญลักษณ์ Green Industry ที่อยู่บนสลากเป็นมาตรฐานที่ออกโดยกระทรวงอุตสาหกรรม แสดงถึงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับทางศาสนาอิสลามแต่อย่างใด